ขอต้อนรับบรรดาชาวนักสะสมเหรียญกษาปณ์ทั้งท่านหญิงท่านชายทุกคนทุกท่านฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ทั้งหมดนี้เป็นเหรียญ20 บาท ที่ระลึก ที่ผลิตออกมาทั้งหมดท่านผู้ชมฮะก็ประมาณสัก72 วาระถือว่าหลายวาระกันเลยทีเดียวเนาะก็ การที่จะเก็บให้ครบชุดนั้น ก็ต้องเลือกเฟ้นหลักๆเลยก็อยากจะแนะนำเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดก่อนนะท่านผู้ชมนะฮะนะผลิตน้อยที่สุดฉะนั้นป.ปลาอยากจะนำข้อมูลจำนวนการผลิตบางวาระที่ป.ปลาเคยทำไปเนี่ยผลิตน้อยที่สุดท่านผู้ชมฮะควรจะเลือกเก็บตั้งแต่ เอาน้อยที่สุดก็ 300,000 เหรียญลงไปนะเพราะว่าเหรียญ20 บาทที่ระลึกท่านผู้ชมฮะผลิตน้อยที่สุด ก็คือ 200,000 เหรียญ 200,000 เหรียญนั้นก็มีอยู่ไม่กี่วาระ ก็ลองติดตามช่องของป.ปลาดูนะเพราะว่า เหรียญที่20 บาทที่ลึกที่ผลิตน้อยที่สุดเนี่ยเราควรจะตามหากันก่อนเนาะ เดี๋ยวป.ปลาจะทำให้ดูนะว่า 300,000 เหรียญนั้นมีวาระใดกันบ้างแต่คงต้องทำคลิปละวาระท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าถ้าทำรวมทีเดียว 300,000 เหรียญเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก 7-8 วาระท่านผู้ชม 7-8 วาระนี่ทำคลิปเดียวไม่น่าจะหมดแล้วก็ไม่น่าจะเข้าใจง่าย วันนี้ป.ปลาจะมารีวิวแล้วก็ บอกแนะนำ ว่าวาระใดที่ผลิตออกมา 300,000 เหรียญ อนาคตจะเป็นเหรียญหายากท่านผู้ชมนะก็เอาง่ายๆว่าใครที่ชอบเก็บเหรียญ20 บาทที่ระลึกนะฮะอยากจะเก็บครบชุดก็ สามารถติดตามช่องของป.ปลาได้นะคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวาระแรกก่อนเลยท่านผู้ชมนะที่ป.ปลาจัดไว้จัดตารางไว้ว่า 300,000 เหรียญนั้นมีวาระใดบ้างคลิปนี้ดู1วาระโอเคเนาะท่านผู้ชมฮะเอาวาระแรกเลยนะ 300,000 เหรียญที่น่าเก็บสะสมเนี่ยท่านผู้ชมนะ ไม่ควรพลาดนะฮะไม่ควรพลาด เอาวาระแรกที่ผลิตน้อยที่สุด 300,000 เหรียญท่านผู้ชมฮะนี่คือ เหรียญ20 บาทที่ระลึก ครบ50 ปีแห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นวาระที่63ท่านผู้ชมเป็นวาระที่63ผลิตออกมา 300,000 เหรียญนะ 300,000 เหรียญเนี่ยเห็นความชัดเจนไหมท่านผู้ชมเห็นความชัดเจนไหมอาจจะมีแสงสะท้อนจากแสงไฟดูที่มือป.ปลานะฮะ เหรียญ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ท่านผู้ชมเหรียญเนี่ย ป.ปลาจะบอกนะฮะ ใครที่ มีก็แนะนำให้เก็บสะสมนะฮะเก็บสะสมเพราะผลิตออกมาเพียง 300,000 เหรียญเท่านั้นเอง 300,000 เหรียญ ป.ปลาคิดว่า 300,000 เหรียญเนี่ยถ้าตามประชากรชาวไทยแล้วเนี่ยไม่พอนะท่านผู้ชมนะฮะไม่พอเพราะว่า ชาวไทยเนี่ยมีมากหลายล้านคนเลยฉะนั้นการที่จะได้เก็บสะสมเหรียญชุดนี้ก็มีกันเพียง 200,000 คน 200,000 ท่านเท่านั้นเองโอเคนะฮะ เอาที่ 300,000 เหรียญก่อนเนาะ 300,000 เหรียญนี้ก็เป็นครบ 50 ปีแห่งการสถามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ใครมีแบบนี้นะเนี่ยดูด้านหน้านะฮะดูด้านหน้า เห็นความชัดเจนไหมฮะนี่ด้านหน้าของเหรียญโอเคนะฮะเหรียญนี้ ผลิตออกมา 300,000 เหรียญ1ใน 8 วาระ โอเคนะฮะวันนี้เราดูคลิปนี้เราดูกันวาระเดียวไปก่อนเนาะ ใครที่มีความตั้งใจจะเก็บเหรียญ20 บาทให้ครบชุดทั้ง 72 วาระ ก็ลองดูนะฮะให้เริ่มเก็บนะฮะเริ่มเก็บจากเหรียญที่ผลิตน้อยนะอย่างเหรียญ 200,000 อย่าง 200,000 เหรียญยอดจำนวนการผลิตนะท่านผู้ชมฮะก็จะมี เนี่ยเหรียญหนึ่งเอาดูตรงนี้เป็นหลักก่อนเนาะสำหรับ 200,000 เหรียญก็เป็นหอสมุดแห่งชาติโอเคนะฮะเนาะแต่คลิปนี้เรามาแนะนำให้เก็บเหรียญนี้ฮะ ครบ 50 ปีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 300,000 เหรียญ คราวนี้ไปดูซิว่า 72 วาระเนี่ย หากเป็นวาระย่อยๆปัจจุบันวันนี้ช่องประปาก็รับเข้าในราคาเหรียญละ 25 บาท 25 บาทท่านผู้ชมฮะ ต้องยอมว่าเหรียญ20 บาทที่ระลึกเนี่ยเดิมๆทีก็ไม่แทบจะไม่มีราคาซื้อขายกันนะท่านผู้ชมนะหลังจากนั้นก็เริ่มมีราคาขยับตัวจากขายกันค่อนข้างจะยากฮะนะหารับซื้อก็ค่อนข้างยากพอมาระยะหลังเนี่ยโลกโซเชียลสูงขึ้นแรงขึ้นก็มีเหรียญนี้นั้นเผยโฉมออกมาเรื่อยๆ เนาะก็จึงรู้ว่าเหรียญ20 บาทที่ลึกนั้นเริ่มที่จะได้รับความนิยมเอาละฮะเนาะท่านผู้ชมฮะ ใครที่ยังไม่มีก็สามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะสำหรับเหรียญ20 บาทที่ระลึกไม่ว่าจะเป็นวาระย่อยๆหรือว่าวาระที่ผลิตอยู่ในปอปาจัดเป็นเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุด 300,000 เหรียญ 200,000 เหรียญเนี่ยก็ลองนะฮะลองติดต่อเข้ามาทางช่องของปอปานะฮะเราขึ้นไลน์ไว้ทางหน้าจอสำหรับพูดคุยกับน้องแอดมินลองเข้ามาถามดูว่า เหรียญวาระย่อยๆที่ผลิตออกมาระดับหลักล้านเหรียญนี่ราคาเท่าไหร่ แล้วที่เป็นหลักเด็ดๆที่ปอปาจัดไว้ 300,000 เหรียญเนี่ย วาระหนึ่งเนี่ยซื้อขายเท่าไหร่ หรือไม่ก็ลองถามเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุด 200,000 เหรียญอะไรประมาณนั้นเผื่อทางเราจะ มีวาระเด็ดๆเก็บสะสมไว้เพื่อจำหน่ายแบ่งปันต่อให้กับ FC เนาะโอเคท่านผู้ชมฮะเนาะคลิปนี้ปอปามารีวิวเหรียญ20 บาทที่ระลึกนิกเกิลทั้งหมด 72 วาระให้ดูกันแล้วก็มาประกาศ บอกกล่าวเนาะนำข้อมูลของเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุด 300,000 เหรียญซึ่งเป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างมาก คลิปนี้วาระเดียวก่อนฮะปอปาจะทำให้ครบทั้ง 8 วาระที่ผลิตมา 300,000 เหรียญหลังจากจบจาก 300,000 เหรียญเนี่ยก็จะเหลือ 200,000 เหรียญประมาณนั้นโอเคเนาะส่วนวาระอื่นท่านผู้ชมฮะผลิตออกมาเนี่ย 500,000 1 ล้าน 800,000 อะไรประมาณนั้นแล้วก็สูงสุดเนี่ยถึง 5 ล้านกว่าเหรียญเลยฉะนั้นการที่จะเก็บเหรียญ20 บาทให้ครบชุด แนะนำให้เลือกเก็บเหรียญที่ผลิตออกมาน้อยก่อนนะท่านผู้ชมนะฮะเพราะเหรียญที่ผลิตออกมาระดับหลักล้านขึ้นเนี่ยเรายังพอพบเจอได้ง่ายฉะนั้นก็ ลองเล็งเหรียญที่ผลิตออกมาสัก3 ล้านเหรียญก่อน300,000 เหรียญก่อนโอเคเนาะ ใครที่มีนะฮะใครที่มีถ้าหากต้องการเก็บเหลือจะเก็บแล้วก็สามารถติดต่อช่องของป.ปาได้นะฮะสำหรับเหรียญครบ50 ปีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อย่างวาระย่อยๆเนี่ย วาระย่อยๆก็รู้กันแล้วนะป.ปาช่องป.ปานั้นรับซื้ออยู่ในราคาเหรียญละ23 24 25 บาทเท่านั้นเองสภาพสวยท่านผู้ชมฮะแต่ถ้าเป็นสภาพขาวหมองเนี่ย บางทีก็ทางช่องป.ปาก็อาจจะยังหวั่นๆอยู่นะฮะฉะนั้นก็ ป.ปาก็จะรับซื้อในสภาพที่ค่อนข้างจะออกน้ำรุ้งน้ำเงาจับกันอย่างนี้นะฮะเหรียญหนึ่งก็ประมาณอยู่ที่24 25 บาทนะแต่ถ้าเป็นมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ผลิต 300,000 เหรียญเนี่ยป.ปารับซื้อในราคาเหรียญละ40 ถึง 50 บาทโอเคนะฮะนะ40 ถึง 50 บาทราคา 40-50 บาทเนี่ยจะมีมากถึง8วาระเลยท่านผู้ชมฮะแต่ต้องคอยติดตามช่องของป.ปาเนาะใครที่มีนะเหรียญวาระครบ50 ปีแห่งการสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะสามารถติดต่อช่องของป.ปาได้นะฮะนะเราขึ้นช่องทางติดต่อไว้ทางหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ลองแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมานะฮะเราซื้อขายผ่านทางไลน์นะท่านผู้ชมนะหลายคนขอที่อยู่ป.ปาไปในคอมเมนต์บ้างอะไรบ้างก็อยากจะแนะนำว่าให้ดูคลิปนะฮะติดตามคลิปของช่องป.ปาว่าการติดต่ออยากซื้ออยากขายในช่องของป.ปานั้น อ่ะก็คืออีกรอบ แอดไลน์เพิ่มเพื่อนก่อนนะฮะ นะแล้วก็พิมพ์เข้ามาพูดคุยกับน้องแอดมินถ้าอยากจะได้เหรียญไปสะสมนะหรือใครที่จะส่งเหรียญมาขายก็ต้องถ่ายรูปเหรียญมาประเมินราคา มีกี่เหรียญก็ให้ถ่ายมาทั้งหมดนะฮะเพราะว่าเหรียญแต่เหรียญนั้น ยังไงท่านผู้ชมฮะ ความเก็บรักษาไม่เท่ากันเหรียญอาจจะใหม่เก่าไม่เท่ากันฉะนั้นก็ทำตามเงื่อนไขและขั้นตอนแล้วท่านก็จะได้ขายเหรียญอย่างแน่นอน คลิปนี้ป.ปามารีวิวเหรียญ20 บาทที่ระลึก 72 วาระแล้วก็นำข้อมูลเหรียญที่กำลังจะ บางคนบางท่านยังไม่รู้เลยนะฮะว่าซื้อเหรียญวาระไปนั้นเอาไปจัดชุดหรือว่าไปเก็บบางคนก็เก็บซ้ำๆไม่รู้ว่าวาระไหนเป็นวาระเด็ดหรือไม่เด็ดวาระไหนจะหายากในอนาคตขาดเหรียญนี้ฉันผมจะทำเป็นชุดได้ไหมก็อาจจะยังไม่รู้อ่ะเนาะฉะนั้นนี่อีกหนึ่งวาระนะท่านผู้ชมฮะที่ผลิตน้อยที่สุด 300,000 เหรียญควรจะมีไว้ก็คือเหรียญครบ50 ปีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนาะ โอเคนะฮะใครที่มีป.ปารับซื้อเหรียญละ 40-50 บาทวาระนี้นะฮะอยากรู้ว่ามีกี่วาระก็ติดตามช่องของป.ปาดูนะเนาะคลิปนี้ ป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณก็กินเวลาผ่านเวลามาหลายนาทีพอสมควรโอเคเนาะคลิปนี้เนี่ยท่านผู้ชมฮะ72 วาระ 72 วาระที่ป.ปานำมารีวิวกันให้ดูโอเคนะฮะ อยากขายเหรียญ20 บาทที่เลือกให้ได้ราคาสูงกว่าวาระย่อยๆก็ต้องติดตามดูว่า ผลิต 300,000 เหรียญ8 วาระนั้นมีวาระใดบ้างที่จะขายเกินกว่าราคาเหรียญวาระย่อยๆควรจะรู้ไว้ท่านผู้ชมนะฮะนะควรจะรู้แล้วก็จะได้เลือกเก็บสะสมนะไปดูว่าวาระไหนเรายังไม่มีแน่นอนฮะ300,000 เหรียญเนี่ยยังไงก็ต้องหายากกว่าวาระที่ผลิตออกมาให้5 ล้านเหรียญอย่างแน่นอนฉะนั้นก็เนี่ยดูตัวอย่างฮะแบบนี้ นี่คือครบ50 ปีการสถานมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ฮะด้านหน้า อ่ะ ดูนะฮะใครดูไม่ทันก็สามารถรีกลับไปดูแล้วก็แคปหน้าจอเอานะฮะนี่คือด้านหลัง โอเคนะฮะใครที่มีนะฮะผลิต 300,000 เหรียญป.ปารับซื้อเหรียญละ 40-50 บาท โอเคนะฮะรู้กันแล้วเนาะวาระย่อยๆเนี่ยซื้อขายกันไม่เกิน23 24 25 บาทเท่านั้นเองนะก็อย่าดราม่าว่าพอป.ปามาประกาศรับซื้อ 300,000 เหรียญทำไมรับซื้อถูกจังป.ปาตั้งขึ้นมาเองนะ 300,000 เหรียญเนี่ยป.ปาอยากให้ทุกคนได้รู้แล้วก็ได้เก็บอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะทำราคาช่วยว่าผลิตน้อยระดับเนี่ยป.ปารับซื้อมากกว่าราคาเหรียญย่อยๆนะท่านผู้ชมนะโอเคนะฮะ เก็บก็ได้หรือจะขายป.ปาก็รับนะ 300,000 เหรียญ 300,000 เหรียญรับซื้อเหรียญละ 40-50 บาทนะสภาพสวยสุดก็50 บาทถ้าหากส่งมาแล้วเนี่ยเป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะหมองๆก็อาจจะ40 บาทเดี๋ยวป.ปาจะเช็คเหรียญต่อเหรียญให้น้องแอดมินเช็คเหรียญต่อเหรียญ คลิปนี้ป.ปาก็มาให้ความรู้บอกให้เก็บ 300,000 เหรียญ20 บาทที่ระลึก แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็นำเหรียญ20 บาทที่ระลึกครบทั้ง72 วาระตัวอย่างแบบนี้มาให้ดูกันนะถ้าอยากจะเก็บครบ 72 วาระ1ชุดก็ต้องดูคลิปทางช่องของป.ปา เพราะป.ปานั้นจะนำข้อมูลเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุด 300,000 เหรียญลงไป จนถึง 100,000 เหรียญนะท่านจะได้เก็บครบชุดได้โดยไม่ต้องกังวลว่าวาระไหนนะวาระไหนนะที่ผลิตน้อยที่สุดแล้วจะหายากโอเคฮะป.ปาจะทำครบทั้ง8วาระที่ผลิตออกมา 300,000 เหรียญก่อนจบจากนั้นก็จะเป็น 200,000 เหรียญต่อไปคลิปนี้ป.ปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ